สวัสดีครับ กับผมนายณรงค์ พิณเสนาะตำแหน่งพนักงานธุรการส 3 กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยนอก สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟู ผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือสบยช ผมมีความตั้งใจจะพัฒนางานให้บริการประชาชนทั่วประเทศ ถึงแม้จะเป็นหน่วยงานจุดเล็กๆ แต่ก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้สบยช ให้ประชาชนทั่วประเทศได้รู้จักสบยช ประชาชนทุกคนที่เดินทางเข้ามาใช้บริการให้เกิดความพึงพอใจในการให้บริการทำให้ผมได้รับรางวัลข้าราชการดีเด่น ตลอดระยะเวลา 30 กว่าปีที่ปฏิบัติหน้าที่ ผมจะพัฒนางานอย่างต่อเนื่องตลอดไปกับผมขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสบยช ท่านรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล คณะกรรมการบริหารสถาบัน สบยช และเพื่อนร่วมงานที่ทำให้ผมได้รับรางวัลข้าราชการดีเด่น ผมรู้สึกมีความสุขและยินดีอย่างยิ่ง หลักสำคัญ ผมจะพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ผมจะยึดหลักสามหน้าในการ ปฏิบัติหน้าที่ หน้านอกให้บอกถึงความสง่างามในการปฏิบัติหน้าที่ภายในสถาบัน หน้าที่สอง บอกถึงความดีในด้านจิตใจ มีศีลธรรมโอบอ้อมอารีในการปฏิบัติหน้าที่ หน้าที่3คือหน้าที่เป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องรับผิดชอบประชาชนทั่วประเทศที่เดินทางเข้ามาใช้บริการภายในสบยช ให้มีความสุขพึงพอใจตลอดจนการบำบัดรักษาครบกำหนดสวัสดีครับ